ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
ดร.นวรัตน์
แสงเยอะไปว่า
วรัชธนทรัพย์
ท่าน ที่ท่านเป็นสื่อนี้ทุกคน แค่ผู้ใหญ่เดียวตอนนี้เรา เยอะป่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ที่ได้การคัดสรรให้ได้รับรางวัลนวราชสาขา นักธุรกิจนักบริหารธรรมาภิบาลดีเด่น ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่จะได้บริหารธุรกิจ โดยเฉพาะบริษัทดาเซ่ดีบูสเตอร์ บริษัท S&B เจริญเทรดดิ้งแอนด์เซอร์วิสให้มีความมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป และก็ขอขอบคุณทีมงานผู้นำและสมาชิกทั้งสองบริษัทที่ทำให้ก่อเกิดรางวัล อันมีคุณค่าในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ